ข่าวด่วนครับทุกคน ดูจบกันไปแล้วใช่ไหมครับสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่มทางช่อง Workpoint ดูแล้วพ่อพ่อแม่แม่ FC รู้สึกยังไงบ้างครับ เรียกได้ว่าโอ้โหพี่หนูแหม่มนะครับดำเนินรายการได้ดีมากๆ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและบอสโจนะครับก็ตอบคำถามได้ดีมากๆ โอ้โหเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งนะครับได้ขอบคุณแฟนคลับ FC แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆนะครับที่ตัวเองเนี่ยเคยเผชิญมาตั้งแต่สมัยเด็กนะทุกคนเรียกได้ว่าน้องก็คือโอ้โหดำเนินรายการเนาะแล้วก็พูดในรายการเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นหมอลำครับทุกคนแล้วก็ขอบคุณ FC แฟนคลับที่นะครับสู้มากับหนู แล้วก็ อยู่ด้วยกันมาจนหนูเนี่ยก้าวเข้ามาอีกขั้นหนึ่งนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขอบคุณแฟนคลับนะครับในรายการ โต๊ะหนูแหม่มครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้นะครับพิธีกรก็ได้ชื่นชมน้องนะครับว่าเก่งเหลือเกินสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ แล้วก็เหล่าบรรดาทีมงานต่างๆเนี่ยนะครับได้พูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงให้พี่หนูแหม่มฟังทุกวันนะครับพูดกรอกหูทุกวันว่าน้องคนนี้เก่งน้องคนนี้ story แบบนั้นแบบนี้นะครับจนพี่หนูแหม่มเนี่ยได้เชิญมาออกรายการนั่นเองครับทุกคนกับบอสโจเนาะทุกคนแล้ววันนี้บอสโจนะครับก็ตอบคำถามพี่หนูแหม่มได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกชีวิตเนาะที่ได้อยู่นะครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจนถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งวันนี้ถือได้ว่าคู่พ่อลูกออกรายการได้สมบูรณ์แบบมากๆครับทุกคนต้องขอชื่นชมนะครับในออร่าของบอสโจเองแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนวันนี้คือโอ้โหออร่าซุปตาจับมากๆ แล้วก็นะครับวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยหน้าตาแบบสดใสสดชื่นนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ทำงานหนักมาแล้วแล้วเช้านี้ก็มาออกรายการ Workpoint อีกทางช่อง Workpoint โต๊ะหนูแหม่มอีกนะทุกคนซึ่งพี่หนูแหม่มวันนี้ดำเนินรายการได้ดีมากๆ แล้วก็นะครับได้พูดถึงน้องเนาะว่าน้องก็คือน้องนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้อุ๋งอิ๋งแล้วก็ให้อุ๋งอิ๋งเนี่ยสู้ในทุกๆงานในทุกๆผลงานนั่นเองสำหรับพี่หนูแหม่มครับทุกคนต้องบอกว่ารายการวันนี้เนาะแฟนคลับ FC เนี่ย ใครน้ำตาซึมบ้างคอมเมนต์มาหน่อยมีคนน้ำตาซึมไหมมีคนคอมเมนต์หลายคนนะครับว่าได้ฟังอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดถึงเรื่องราวของตัวเองนะครับแล้วก็น้ำตาซึมไปด้วยนะเห็นมีหลายคอมเมนต์อยู่นะครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับน้องก็ได้ก้าวมาอีกขั้นหนึ่งเนาะได้ก้าวมาสู่รายการทีวีได้ก้าวมาสู่สื่อดังๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้คนรู้จักน้องทั่วประเทศแล้วเหมือนที่พี่หนูแหม่มบอกครับทุกคนว่าตอนนี้น้องโด่งดังจริงๆแล้วมาแรงจริงๆครับเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ถือว่าเป็นมิติใหม่เป็นปรากฏการณ์นะครับเรียกได้ว่าพี่หนูแหม่มเนี่ยพูดเหมือนกันเป๊ะกับที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสพูดเลยนะครับว่า น้องเนี่ยมาสร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการหมอลำจริงๆนะครับคนไม่เคยดูก็ต้องกลับมาดูเหมือนพี่หนูแหม่มเองไม่เคยสนใจเรื่องหมอลำก็ต้องกลับกลายมาดูหมอลำเพราะว่ามีคนรอบข้าง อย่างแม่บ้านนะครับ อย่าง โปรดิวเซอร์ต่างๆเนาะเขาก็รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยอุ้มเชื่อว่าวันนี้ Workpoint Studio Workpoint หรือ Studio พี่หนูแหม่มเนี่ยแตกแน่ๆ เพราะว่า FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะเหลือเกินนะครับที่พี่หนูแหม่มได้กล่าวเอาไว้นั่นเองครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับต้องบอกได้ว่าทางรายการนะครับก็โอ้โห 45 นาทีถือว่านานมากๆ เราได้ฟังบอสโจแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยแบบเต็มๆเลยนะครับในรายการครับทุกคนซึ่งปกติเราจะได้เห็นแบบเจอแวบแวบอุ๋งอิ๋งมาแวบแวบหนึ่งพูดแป๊บหนึ่งแต่อันนี้คือรายการพี่หนูแหม่มคือจัดเต็มมากๆ แล้วก็มีโฆษณาคั่นนิดนึงเนาะแต่ว่าเราได้ดูอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจเต็มอิ่มมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณรายการโต๊ะหนูแหม่มด้วยนะครับซึ่งพี่หนูแหม่มดำเนินรายการได้ดีมากนะครับวันนี้เนาะถามน้องแบบน่ารักน่ารักแล้วก็เป็นเชิงบวก ให้กำลังใจน้องมากกว่า เราจะสังเกตได้ว่า พี่หนูแหม่มไม่ถามเรื่องดราม่าเลยนะครับ ถามแต่เรื่องการประสบความสำเร็จของน้องมากกว่านะครับ ทุกคนแล้วก็วันนี้ได้ชื่นชมบ้านของน้องเนาะว่าโอ้โห บ้านหลังใหญ่ แล้วก็บ้านแบบบรรยากาศดีมากนะครับ ทุกคนแล้วเชื่อว่าวันนี้พิธีกรชื่อดังระดับประเทศ ชื่นชมอุ๋งอิ๋งและอุ้มคิดว่าเนาะ ต้องมีรายการติดต่อมาอีกอย่างแน่นอน และมีข่าวแว่วๆครับทุกคนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยกำลังจะได้ไปออกรายการดังของช่อง Workpoint อีกแล้วครับทุกคนเป็นรายการดังมากๆนะครับนะแต่อุ้มขออนุญาตอุบไว้ก่อนแล้วกันวันนี้มีแฟนคลับ FC มาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันว่าน้องกำลังจะไปถ่ายรายการในวันที่ 20 กันยาใช่ไหมครับทุกคนถ้าเดาไม่ผิด ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ มีคนมาคอมเมนต์ช่องอุ้มข่าวกระแสนะวันนี้นะครับว่า น้องเนี่ยกำลังจะได้ไปออกรายการดังทางช่อง Workpoint อีกแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนะ อุ้มขออนุญาตอ่านก่อน ขออุบไว้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคือเราแบบรอทางบอสโจมาประกาศดีกว่านะว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามี FC เนี่ยมาคอมเมนต์เยอะเหมือนกันว่ากำลังจะมีรายการดังเนาะที่น้องจะได้ไปถ่ายอีกนั่นเองครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งน่ารักมากๆ แล้วก็ได้มีการร้องเพลงด้วยเนาะในช่วงท้ายๆนะครับ ทุกคนวันนี้เนี่ยนางฟ้าหน้าฮ้านด้วยนะครับ เสียงเพราะมากๆ แล้วอุ๋งอิ๋งนะครับได้ร้องเพลงแสงตะเวนจ้านะครับ เพลงฮักลาที่ผาแต้มสดๆในรายการด้วยทุกคนขนลุกมากนะครับ วันนี้น้องร้องเอาไว้ได้ดีมากสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ก็โอ้โหส่งกำลังใจไปให้น้องด้วยกันแล้วกันนะครับ ถือได้ว่าน้องก็ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคนอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับนะประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วกับ ทางด้านจอแก้วนะครับ น้องเนี่ยประสบความสำเร็จด้านหน้าเวที แล้วก็ต้องมาประสบความสำเร็จในด้านจอแก้วในด้านรายการทีวีต่างๆ ถือได้ว่าวันนี้น้องก็มาอีกขั้นหนึ่งแล้วก็มาพร้อมๆกับ FC แฟนคลับนะทุกคน วันนี้คนชมไลฟ์สดทางช่อง YouTube เนี่ยของโต๊ะรายการโต๊ะหนูแหม่ม ทะลุหมื่นครับทุกคนนะครับหลายคนก็บอกว่าโอ้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์จนยอด ผู้ดูผู้ชมเนี่ยทางรายการโต๊ะหนูแหม่มเนี่ยทะลุ 10,000 แล้วครับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูยอดวิวอีกทีนะว่าจะทะลุล้านไหมพิมคิดว่าทะลุล้านแน่นอนนะครับ ซึ่งบอสโจแล้วก็อุ๋งอิงเนาะไม่ว่าจะไปรายการไหนครับทุกคนเรียกได้ว่าเรตติ้งพุ่งมากๆคนชมคนเชียร์คนแชร์เยอะมากๆครับทุกคนเนาะแล้ววันนี้บอสโจก็ได้มีการฝากเอาไว้ด้วยเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของน้องมานะของพี่สุสายใยของพี่วัดศิวดลนะครับของน้องออมแอมเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับทุกคนก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับเราได้ดูอุ๋งอิงเนี่ยสัมภาษณ์สดๆกับพี่หนูแหม่ม อย่างแบบอย่างจุใจเลยแล้วก็ได้เห็นน้องเนี่ยพูดเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดของตัวเองน่ารักมากๆแล้วพี่อุ้มชอบมากๆนะครับมันคือเอกลักษณ์ของน้องไปแล้วในการพูดภาษาอีสานนะครับเนาะเป็นภาษาอีสานแล้วก็ เป็นตัวของน้องเองนะครับมันแสดงถึงความจริงใจของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีต่อพี่หนูแหม่มแล้ววันนี้พี่หนูแหม่มก็คือแบบโอ้โห พูดกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบดีมากๆแล้วก็ชื่นชมในตัวน้องแบบเยอะมากๆเรารู้เลยว่าพี่หนูแหม่มแบบ พูดกับน้องด้วยความจริงใจมากๆครับทุกคนเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องนั่นเองครับทุกคน แล้วก็วันนี้นะครับทุกคนบอสโจแล้วก็อุ๋งอิงมีงานมินิคอนเสิร์ตอยู่ที่ไหนใครทราบบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครทราบบ้าง โอ้โห ทุกคนจะบอกว่า นะครับปังมากจริงๆสำหรับคู่พ่อลูกเนาะเป็นเซอร์ไพรส์อีกแล้วสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่มเนาะซึ่ง อย่างบางคนก็ยังไม่ทราบว่าน้องจะออกรายการวันนี้นะครับซึ่งทางรายการเขาอาจจะแบบอุบแล้วก็เซอร์ไพรส์ไว้ซึ่งวันนี้เขาก็ได้มาประกาศกันเลยนะครับทุกคน น่ารักมากๆนะครับเนาะวันนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศสดๆนะครับที่อุ๋งอิงเนี่ยพูดคุยกับพี่หนูแหม่มแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆแล้วหลายคนร้องไห้ตามนะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็เอาเรื่องราวของน้องมาฝากเท่านี้แล้วก็ขอชื่นชมน้องนะครับในทุกๆอริยบทของน้องด้วยสำหรับอุ๋งอิงนะครับวันนี้ทำออกมาได้ดีมากๆแล้วน้องก็เต็มที่กับทุกรายการมากๆก่อนจากไปคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิมขากระแสด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้อิมได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับ